สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาสอนน้องๆถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายครับผมของรถ Isuzu D-Max นะครับผม ตัวนี้เป็น เครื่อง 1.9 นะครับผม วันนี้เราจะ มาใส่น้ำมันเฟืองท้ายก็จะมี อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ครับผมก็จะมี ประแจตัดเบอร์ 24 ครับผม ใช้คู่กับท่อแป๊บนะครับผมเราจะสวมแบบนี้นะครับผม จะได้ออกน้ำหนักได้เยอะหน่อย 2 ก็เป็นลูกบล็อกเบอร์ 24 นะครับผม ก็ใช้กับด้ามใหญ่ครับผม ถ้าไม่มีด้ามใหญ่ก็ใช้ด้ามเล็กก็ได้ครับผม ก็ต่อแป๊บเอาเหมือนกันครับผม อันนี้เราเตรียมไว้2อย่างครับผม ที่จริงก็ไปดูหน้างานว่าต้องใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม ทีนี้ก็มี น้ำมันเกียร์ครับผม น้ำมันเกียร์เราก็จะใช้ของพุซ่าเบอร์ 90 ครับผม API GL5 นะครับผมใช้เบอร์ 90 นะครับผม แล้วก็มีตัวเติมน้ำมันเกียร์นะครับผม แล้วก็ถาดรองน้ำมันเกียร์ฝั่งนี้เราจะไปถ่ายน้ำมันเกียร์ก่อนเลย มา ไม่ใช่น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายครับผม
ตัวเองมันซึมน้ำมันเขาซึมตรงไหนอะ ฮะ
เติมด้านหน้า
มันซึมฝั่งนู้นหรือเปล่า ตอนที่ถอดนั่นหรือเปล่าซึม
ตอนที่เราถอดซ่อมนะ ไอ้ กาวไม่อยู่ ให้เราคลายด้านบนก่อนครับผม มองเห็นไหมกล้องถ่ายเห็นนะ แต่ว่า ไม่ต้องคลายให้สุดครับผมคลายหน่อยนึง เดี๋ยวค่อยคลายอีกทีหลัง ส่วนตัวนี้ขันตรงนี้ไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันเข้าร่องไม่ได้เราก็ต้องใช้ ตรงนี้สรุปแล้วข้างหลังใช้ ด้ามใหญ่ได้นะครับผมเพราะว่าพื้นที่มันได้ เรา ต่อแป๊บเพื่อให้น้ำหนัก ได้แรงกดเยอะ
โอ้โหดัง มันดังขนาด
ดังขนาดนี้
เออ
แล้วเราก็ค่อยๆคลายครับผม
ผ่านมาไม่เคยเจอดำขนาดนี้เลย
นี่มันข้นมากเลยนะ
อืม
มันข้นเหนียวเลยนะ แต่คันอื่นๆเขาก็ไม่ดำข้นขนาดนี้นะ ปล่อยให้มันไหลก่อนไป เดี๋ยวเรา ไปเติมน้ำมันเกียร์ฮอนด้ากันไป เราก็จะมาเตรียมน้ำมันเกียร์ เนี่ย เราพูดน้ำมันเกียร์อยู่เรื่อยเลยน้ำมันเฟืองท้าย ไปหนึ่งนี่แล้วแย่ ไปเต็มๆเลยทีนี้ไม่มีลื่นออกแล้ว สอง สาม ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเราไปเทน้ำมันก่อนครับผมเอายังนับดิ
1 2 3
เราก็ขันน็อตปิดก่อน โอ้รอตั้งนานแล้วมันก็ยังไม่หายหยดนะครับผม ยังไม่ ก็ใส่ด้าม ปึ๊บ ขัน เอื้อ เห็นแล้ว เราจะให้เกจอยู่ประมาณ นี้พอแล้วก็เปิดลมให้มัน วิ่งได้สม่ำเสมอ ดูให้ด้วยเลขอะไร
เลข2
หัดล้างบ้างดิเปื้อนหมดแล้ว เดี๋ยวสิ้นปีเนี่ย ล้างทำความสะอาดทีนึงปีหนึ่งล้างทีนึง <laughs> พวกไม่ลงไม่แรงอะไรเงี้ยปีหนึ่งอะล้างทีหนึ่งมันจะได้ดูสะอาดสะอาด
ล้างทำไมที่แค่ เลข2จะหมดแล้วนั่นน่ะ
ให้มันถึงสีดำพอถึงสีดำปุ๊บ แล้วก็ปิดลม
สีดำ
ปิดกดลงไม่ใช่ปิดมาเปิดขึ้นโอ้โหมีถังระเบิดเลยนะ
ลืมตัว
ลมอัดไปแรงๆเนี่ย ก็จะพูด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 ก็จะพุ่งออกมา ถ้ามันพุ่งเยอะก็เปิดวาล์ว เห็นไหมถ้ามันพุ่งเยอะก็เปิดวาล์วออก แล้วค่อยเปิดใหม่มันจะไม่พุ่ง พอละแค่นี้ก็พอละ
ให้มันออกก่อนดีฟองยังมีอยู่เลยนะ นี่ ยังมีหลายอยู่เลยนะ
เหลือหน่อยนึงครับ
มันเลิกตื้นดิ
แล้วก็เช็ด ครับผม